หนึ่ง หนึ่งสองสามครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ kujaแอ้ม EP 14 นะครับฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จากที่ห่างหายไปนานก็กลับมาแล้วนะครับจะพยายามลงคลิปบ่อยๆแล้วก็ลงคอนเทนต์หลายๆอย่างนะครับฝากด้วยนะครับใน YouTube RTK ARTTK หรือ search ว่ารายการ kujaแอ้มนะครับก็ขึ้นนะครับหรือว่า เพจ Facebook นะครับก็มี kujaแอ้ม Official นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า Official นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับเผื่อใครอยากไปกดติดตามดูในเพจนะครับเผื่อใครสะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับวันนี้เราจะมากับเมนูนะครับที่อยากกินและเมนูที่กินบ่อยกินง่ายนะครับทุกคน นั่นก็คือเมนู ข้าวกะเพรากระทะร้อนครับทุกคน ทุกคนดูไฟแรงมาก ทุกคนรู้สึกไข่สุกแล้วว่า นี่คือกะเพราแล้วนะครับทุกคน ของแท้ของแท้ทุกคนของแท้ เห็นปะ สุดๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไข่ดี เลิศ ทุกคนกะเพราเราคือน่ากินมากเลยนะ เห็นปะ ร้อนทุกคน กับบรรยากาศประมาณ17องศา18องศาทุกคนดีมาก ที่สุด โคกๆหน่อย ก็ชอบกินกับผักอันนี้มากเลยอ่ะ เป็นผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยกินได้หมดเลย ชอบมาก อืม มันดีอ่ะ ก็ลูกไข่ดิโหไม่น่าแตกเลยอะถ้าไม่แตกน่ากินกว่านี้ กะเพราเราใส่พริก8 เม็ดนะทุกคน อืม แต่จะมาลงคลิปได้บ่อยนะทุกคนเพราะว่าเริ่มว่างแล้ว แล้วคนผักเหี่ยวหมดเลยอ่ะ น่าใส่ตอนร้อนเลย ท้ายปีไม่มีอะไรมาอัปเดตทุกคนเลย ก็จะมีแค่อัปเดต ก็ มากมายครับการเงินการชีวิต ก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามมาด้วยเด้อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับแล้วก็ขับขี่กลับบ้านปีใหม่ปลอดภัยด้วยนะครับทุกคนเดตเลยทุกคนมีอะไรอัปเดตหรือเมนูอะไรอยากให้กินบอกได้นะครับ ถ้าปีนี้นะทุกคนจะบอกไว้รู้ว่า รักคนที่เขารักเรานะ รักคนที่เขารักเราแล้วก็แคร์ความรู้สึกตัวเองมากๆนะครับ ตอนนี้ก็มีนะคุณแม่ทุกคนคุณแม่นี่เพิ่งเข้าแบบ สายโซเชียลใหม่ๆแล้วเพิ่งสมัคร TikTok ให้ทุกคน คือก็จะมีแบบ ถ้าเป็นแบบ account ใหม่อ่ะมันก็จะขึ้นผู้ติดตามแนะนำแล้วก็ ร้านค้าพ่อแม่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วก็ กดเข้าไปดูร้านค้าทุกคนเห็นอะไรก็จะเอาทุกอย่าง เพราะของบางชิ้นมันก็ไม่ตรงปกไงเพราะเราเคยซื้อแต่เขาจะเอาหมดเลยคือแบบเห็นกางเกงก็จะเอากางเกงแต่พอไม่ได้สั่งให้ก็งอน แต่จริงๆเราก็ไม่อยากสั่งให้เพราะว่า ของบางอย่างมันซื้อมามันก็ ไม่ตรงปกอ่ะเข้าใจไหม แล้วก็ซื้อของแบบของดีๆไปเลยเนาะ มีราคาขึ้นมานิดนึงไม่อาจจะห่างกัน100อ่ะแต่ของตรงปก ก็น่านะ น่ากว่าเราไปซื้อของแบบเสียเงินเหมือนกันก็ซื้อดีๆไปเลย กะเพราเราอร่อยมาก คือแบบ กินแล้วมันฟินมาก จริงๆวันนี้ตั้งใจอยากกินแบบ ต้มเล้งอะทุกคนแต่ว่าเล้งมันไม่มี ไปซื้อด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยข้าวมันไก่ EP 13อะ ก็ทำเองนะทุกคนแต่ว่า ก็ลงไม่ได้เพราะว่าลงไปแล้วแต่ว่า เหนื่อยหน่อยเพราะว่าทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่ เริ่มจนจบ จะสนุกนะ ช่วงมันร้อนมากเลยอะ ทุกคนแต่มันร้อนไปไหมจนข้างล่างไหม้เลยมันเลยขม เสียดายอะแต่อร่อยนะ ไข่ ไข่แล้วก็ นี่ ต้องการจะถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้แบบอยู่ที่ไหน อากาศดีไหมแต่ว่าจะบอกว่า ปีหน้านะเดี๋ยวแถวรีสอร์ทที่ดูแลอยู่นะครับก็จะ ชะอมแก่งคอยเนี่ย ที่ติดน้ำตกวีดกเนี่ยจะเปิดอีกน้ำตกหนึ่งนะทุกคนมาเที่ยวนะ อืม ชอบตรงนี้มันเป็นหนังมากเลย ถ้าเรากินแบบเนื้อเฉยๆอ่ะ มันจะแข็งทุกคนแต่ถ้าแบบมีมันหน่อยมันจะแบบ นุ่ม อร่อยมาก โอเคทุกคนก็หมดแล้วนะครับสำหรับ กะเพรากระทะร้อนของเราวันนี้ร้อนจริงๆร้อนจนไหม้ แต่เผ็ด โอเคทุกคนใครดูก็อย่าลืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทั้งทุกช่องทางเลยใครเห็นทางไหนอาจจะร้องเพลงหรือ organize จัดงานร้องเพลง รายการ Facebook หรือว่าอาชีพอื่นๆที่ทำอยู่นะครับใครเห็นผ่านหรือไปเจอที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับเพื่อ ไปเดินสวนกันที่ตลาด ทักทายกันนะครับหรืออยากให้กินอะไรก็บอกได้นะครับ เม้นมากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคนใครที่ดูใน YouTube หรือ Facebook สามารถแชร์ได้นะแชร์ลงกลุ่มกินหรือกลุ่มอะไรก็ได้ส่วน TikTok repost ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ